สวัสดีครับมื้อนี้เกษตรสร้างรายได้จะพาพี่น้องไปเลี้ยงกบกับบ่าวกอบนะครับ พี่น้องเลี้ยงกบในใจนะครับ พี่น้อง ในขวดครับ อันนี้ขวดน้อยนะครับ ขวดใหญ่นะครับ เกษตรสร้างรายได้พี่น้อง พาไปเลี้ยง กบนะครับ ในขวดนะครับ วิธีการเฮ็ดจังไดพี่น้อง ไปเบิ่งกันพี่น้องครับว่าเฮาสิเฮ็ดกันจังไดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เอาขวดนะครับ ขวดน้ำชนิดหนึงนี่แหละพี่น้อง เฮาบ่ต้องบอกยี่ห้อบอกรุ่นเนาะ หรือจะเป็นขวดอันใดก็ได้พี่น้องครับที่เป็นขวดน้ำเอาใหญ่จักหน่อยพี่น้องครับ มา ปาดนะครับพี่น้อง หรือมาล้างแกะสติกเกอร์ออกทำความสะอาดนะครับ อันนี้ขวดน้อยนะครับ หรือใส่ขวดขนาดเดียวกันก็ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เอาขวดมาตัดก่อนพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง เสียงรถกระดังเนี่ยพี่น้องครับ บ้านไกลทางสิล่ะพี่น้องครับ ปาดออกเลยครับ ครับพี่น้อง นี่ปาดเพื่อหยังปาดเป็นเพื่อใส่อาหารครับพี่น้อง อันนี้ไว้ใส่อาหารกบนะครับ เจาะเลยครับนี่ เจาะหู ขนาดหูเลยครับ พี่น้องเห็นบ่ครับนี่เอาจอนี้รถ ที่เป็นกากบาทนะครับ นี่ครับเป็นกากบาท เพื่อหยังครับ เพื่อเอาตัวนี้นะครับ อัด พี่น้องใส่ขวดใหญ่ก็ได้นะครับหรือขวดน้อยก็ได้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ยัดเข้าไปเลย ปึ๊บ ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ เฮ็ดทุกขวดครับพี่น้อง เฮ็ดทุกขวดนะครับ นมกอบก็เลี้ยงมาลองเบิ่งแล้วนะครับใหญ่อีดีครับบ่เกิน เดือนหรือ15มื้อครับ น่าจะปนตัวน้อยได้แล้วครับ นี่ครับ เบิ่งพี่น้อง ลักษณะนี้นะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ ในหลายขวด แล้วก็ลองเอากบไปใส่ข้างในนะครับ พี่น้องครับ ต่อไปเรื่อยๆครับพี่น้อง หมองกากบาทครับ พี่น้องกากบาทไว้นะครับ ยัดเข้าไปเลย ที่ล็อกกึกเลยพอดีครับ เกษตรสร้างรายได้นะครับ เลี้ยงอยู่น้ำบ้านพี่น้อง เราบ่ต้องขึ้นหลาย เลี้ยงไว้กินนะครับ สำหรับคนที่เรียกได้ว่ามีพื้นที่หน่อยเนาะพี่น้องมีพื้นที่หน่อยนะครับเฮ็ดแบบคือหนุ่มกอบนี่ละผ้าเฮ็ด นะครับ ลักษณะนี้นะครับมองกากบาท เอาตัวนี้ยัดเข้าไปนะครับล็อกกึกอยู่เลยครับ บ่มีหยังนะครับ นี่ครับ ยัดเข้าไปล็อกกึกนะครับเอาไว้เกลือเนื้อเอากบหน่อยใส่ก้อนก็ได้นะครับ มองนี่บ่มีดุดครับ นะครับเป็นเกร็ดความรู้น้อยๆนะครับเอามาแบ่งปันพี่น้องนะครับ เบิ่งครับ นี่ครับ แบ่งปันความรู้กันพี่น้องครับ หรือพี่น้องสงสัยมองใดนะครับ กดคอมเมนต์ใต้ภาพนะครับ คอมเมนต์ถามกันเข้ามานะครับหนุ่มก็ตอบให้พี่น้อง ได้รับทราบกันทุกคนละครับ อันใดตอบได้ก็สิตอบอันใดตอบบ่ได้ก็สิบ่ตอบตัวพี่น้องเนาะหรือแบ่งปันความรู้กันผู้ที่เคยเฮ็ดอยู่แล้วนะครับ เคยเฮ็ดอยู่แล้ว มีความรู้ใหม่ๆนะครับเอามาปั่นมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ครับ มื้อนี้พาพี่น้องเฮ็ดลองเบิ่งนะครับ ขั้นตอนในวิธีการเฮ็ดว่าเฮ็ดจังไดนะครับ ครับส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับเฮาจะพาพี่น้องไปตัก ลูกกบนะครับเพื่อเอามาลงในขวดนะครับ เฮ็ดจังไดต่อไปพี่น้องไปเบิ่งกันพี่น้องครับ ครับอันนี้ก็คือบ่อกบนะครับลูกอ๊อดนะครับที่เฮาได้ขยายพันธุ์พ่อแม่พันธุ์ไว้แล้วนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งกัน เดี๋ยวหาหมองเขาก่อนพี่น้องเบิ่งไปเบิ่งภาพไปน้ำเนาะ เดี๋ยวหาทางเขาก่อนพี่น้อง ตักลูกกบ ลูกออดหน่อย เป็นกบแล้วครับออกตีนออกแข้งออกขาแล้วพี่น้องออกเท้าแล้ว ออกตีนบ่สุภาพพี่น้อง ออก ขาแล้วนะครับตัดหางเรียบร้อยแล้วสำหรับลูกกบ ที่อยู่ใส่เนาะบัดนี้ ได้ง่ายบ่เนาะพี่น้อง ครับ ได้แล้วครับผม ตักยากเด้อพี่น้องเด้อ คอยตักไปก่อนเนาะพี่น้อง มาพี่น้องเบิ่งก่อน นะครับ ตัวประมาณนี้นะครับ เห็นบ่พี่น้อง นะครับ ผู้ค้าก็ยิ รัดคิวรัดคลิปจังหน่อยก่อนพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ตัวประมาณนี้นะครับที่ได้มา หางกำลังตัดนะครับ นี่พี่น้องเบิ้ง นะครับ ประมาณนี้นะครับ ยังมีหางอยู่นะครับ ทั้งตัวก็ตัดหางแล้วนะครับสามารถเลี้ยงได้นะครับ ลงในขวดได้เลยนะครับประมาณนี้พี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องไป เบิ่งต่อเลยนะครับว่าเฮาสิไปใส่ขวดกันจังได ครับพี่น้องก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมพี่น้องขาดบ่ได้เลยน้ำครับพี่น้องใส่น้ำจักหน่อยนะครับ ให้กบอยู่ข้างในนะครับใส่น้ำจักหน่อยอย่าลืมนะครับ นี่ขั้นตอนนี้ก็สำคัญพี่น้อง น้ำอย่าลืมพี่น้อง อย่าไปเอาน้ำ ประปานะครับพี่น้องขั้นน้ำประปาพี่น้องต้องแช่ทิ้งไว้ 2-3 คืนนะครับถึงจะเอามาใส่ได้นะครับถ้าเป็นน้ำบาดาลก็ต้องพักจักหน่อยนึงถ้าให้ดีที่สุดคือน้ำสระหรือ น้ำฝนสามารถใส่งานได้เลยนะครับ นี่ครับใส่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เอาเห็ดหาสั้นมาว่างแบบนี้ก็ได้นะครับจะเบิ่งง่าย นี่ครับ หาสั้นมาใส่นะครับ เพื่อในการดูแลทำความสะอาดง่าย ครับ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ครับ เราก็นำลูกออดลงเทื่อละขวดเทื่อละขวดนะครับ ย่อนใส่ง่ายๆพี่น้อง นี่นะครับ ใส่ในขวดเลยปึ๊บบ่อยู่ในขวดสบาย เฮ็ดง่ายๆพี่น้องบ่ต้องเฮ็ดยาก สำหรับคนบ่มีพื้นที่อยู่ในบ้านนะครับ ปอนลงไปปึ๊บ เอา ครับ นะครับพี่น้อง สงสัยอิหยังหรือต้องการ ความรู้ใหม่ๆหรือมีความรู้แลกเปลี่ยนนะครับพี่น้องอย่าลืม กด ถามหรือคอมเมนต์กันเข้ามาข้างล่างนะครับ กดถาม กดคอมเมนต์กันเข้ามา ด้านคลิปข้างล่างนะครับ หรือคนที่เคยเฮ็ดมาแล้วนะครับบ่ประสบความสำเร็จหรือจังใดนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาหรือแบ่งปันความรู้กันนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้พี่น้องครับ เดี๋ยวมีอีกอันนึงนะครับไปใส่นะครับนั่นคือ แหนแดงเอาไปใส่ข้างในนะครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวสำคัญคือแหนแดงนะครับเป็นอาหารของกบน้ำนะครับแล้วก็ ขยายออกซิเจนอยู่ในขวดน้ำนะครับเป็นอาหารพร้อมนะครับกบก็จะกินอันนี้น้ำงามเขายังบริเกิดเนื้อนะครับพี่น้องเอาใส่ในนี้เลย บ่ต้องใส่หลายพี่น้องใส่อันละนิดละหน่อยเนาะ นี่ครับ ประมาณนี้พี่น้อง ครับ เบิ่งไปน้ำมวนไปพร้อมกันพี่น้อง อันใดนุ่มกรอบเฮ็ดไปแล้วมันบ่ถูกก็คอมเมนต์มาว่า มาบอกมาคุยกันนะครับ นี่ครับ เพิ่มออกซิเจนนะครับในขวดนะครับแล้วก็เป็นอาหาร ของกบน้ำนะครับ ใส่ถูกขวดเลยพี่น้อง นี่ครับประมาณ15 มื้อหรือเดือนหนึ่ง ได้ปนพอดีปนพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ใส่อะไรนิดอะไรหน่อยพี่น้อง นี่ครับ สำหรับอาหารนะพี่น้อง สำหรับอาหารนะครับเราจะใส่อาหารรุ่นนี้นะครับเม็ดเล็กนะครับ ให้ตัวละ เม็ด2 เม็ดนะครับ ยามมื้อแลงคาบเดียวพี่น้องมื้อแลงคาบเดียวนะครับ 2-3 เม็ดเท่านั้นนะครับพี่น้องอาหารที่เอาให้นะครับ ประมาณนี้พี่น้องครับเอาเกลือลงมื้อนี้เราก็เอาใส่เลยนะครับ ใส่มันใส่ยากเขาก็เทใส่อุ้งมือก่อน นะครับนี่ครับเม็ดประมาณนี้พี่น้อง เอาใส่เลย ตัวละ 2-3 เม็ดนะครับ สันเฮามันอยากหน่อยโพดพี่น้อง เดี๋ยวกระทัดรัดครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เหลือเยอะนะครับที่ลง เดียวนะครับ พี่น้องอย่าเอาใส่หลายนะครับอาหาร ท่านเอาใส่หลาย น้ำมันสีเน่าพี่น้อง ท่านหัวอาหารใส่หลายมันกินบ่ทันน้ำเน่านะครับ เฮ็ดให้กบนี่ ตายได้นะครับเพราะว่ากินมันมีกลิ่นเหม็น ข้างในนะครับ อายุประมาณนี้พี่น้องครับ นะครับเบิ่งไกลๆพี่น้องครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับได้เป็นสั้น แล้วก็พี่น้องจะยกไปไว้ใส่ก็ได้นะครับยกง่าย ครับ เบาวิวครับเอาไปใส่ก็ได้ สบายนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้องอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับให้หนุ่มกอบได้เฮ็ดคลิปหน้านะครับเสนอพี่น้องพาพี่น้องได้รับชมกันนะครับถ้าคำบอกว่าจาใดนะครับบ่สุภาพนะครับลูกหลานก็ขอขมาลาโทษนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณหลายๆก็แล้วกันสำหรับคนที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ